แบบนี้นะครับ หน้ากิจกรรมตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็นกิจกรรมที่เคยมีแล้วนะครับผมก็
Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my man fall down, they say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang.
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์ที่ 2 เดือนกรกฎาคมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ แต่วันนี้นะบอกเลยว่ามีกิจกรรมสายฟรีนะครับผมโอเค กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมสายเติมเนาะ top up รับต้นเดือนนะครับ เติมครบ 99 เพชรรับเป็ดกาบกาบนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นสีขั้นสูงเนาะทุกคนก็ดูกันหมดแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ที่กิจกรรมสายฟรีนะครับ กิจกรรมสายฟรีมีในวันนี้นะครับผมก็คือวันที่ 2 นี้นะครับผมวันนี้เลยถึงวันที่ 19 นะครับ ตอนนี้กิจกรรมยังบั๊กอยู่นะ ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแค่เข้าไปเนี่ยมันจะมีกิจกรรมในการรับ ตั๋วเนี่ย5ใบนะครับผม แล้วก็ วันที่ 2 ก็คือวันนี้เหมือนกันนะครับผมพลังหมัด ซัดเกมตู้นะครับผมจะเป็นเกมตู้ให้เราเล่นเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะว่าเป็นเกมตู้แบบไหนนะเกมตู้ในการรับล่มแบบนี้นะครับล่มมีรูปนี่นะครับผมมีเห็นไหมรูปตัวนี้เนาะตัวละครตัวนี้อยู่นะครับนี่นะครับ2ตัวนี้นะนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเป็นตัวละครดีเป็นชุดเนาะนี่เป็นชุด2ชุดนี้นะครับอยู่ แล้วก็วันที่4นะครับผมวันที่4ถึงวันที่19เพียงแค่ล็อกอิน7วันตำนานนักสู้นะครับผมคือล็อกอินไปเรื่อยๆนะครับผม1วัน2วัน3วัน4วันจนถึง7วันก็จะได้มาเป็นกระเป๋านะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมว้าวเท่อย่างเท่ของฟรีมันเท่นะครับ วันที่10ถึงวันที่11นะครับผมเพียงแค่ล็อกอินนะครับรับไปเลยนะครับตัว EVO 1ใบนะครับผมนี่นะครับ วันที่10ถึง12นะครับผมเล่น5คว้า skin นะครับน่าจะเล่น5เกมแล้วก็ได้รับเป็น กระทะเจ้าตัวนี้นะครับผมโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะได้กระทะฟรีนะครับผม แล้วก็นะครับ วันที่12ถึงวันที่19นะครับผมสนามประลองฉลองบูย่านะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็น skin M4 นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลย วันที่12ถึงวันที่19นะครับจะได้มาเป็นไซซ่าล่า item ก็คือเจ้าชิบะนะครับน่าจะเป็น skin นะ skin ชิบะนะครับผม โอเคตามนี้เลยสำหรับกิจกรรมมันก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเราต้องรอประมาณ10โมงเช้าของวันที่ 2นะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะไม่9โมงก็10โมงนี่แหละเนาะน่าจะได้นะครับก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะเป็นรับบัตรสร้างห้องฟรีนะนี่นะครับผมสังหารศัตรู5คนเนาะรับไป1นะครับสังหารศัตรู15รับไปอีก2นะครับสังหารศัตรู25รับอีก3นะทั้งหมด6ใบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอจาก Garena Free Fire กันดีกว่านะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีเคลลี่นี่ ทำไมมาอยู่ในนี้งงเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นชุดเนาะแฟชั่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแฟชั่นของผู้หญิงแฟชั่นผู้ชายนะครับผมไม่มีต้นกล้าด้วยว่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ ชุนลีนะ ริว อันนี้จะเป็นท่าทางนะครับผมนี่นะครับเป็นท่าทางใหม่นะครับผมท่าทางแต่ว่าเสียเงินนะท่าทางนี้นะครับนี่โอ้ยอย่างเท่ อันนี้ก็จะเป็น AW เนาะนะครับผมเป็น AWM นะครับผมนี่นะครับของ Street Fighter นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็กระทะฟรีของเรานะครับผม นี่นะครับกระเป๋านะครับ เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับผมตามนี้เลย1 2 3นะครับเลยกระเป๋าฟรีนั่นเองนะครับ นี่ไงคือกิจกรรมที่เราจะสามารถรับล่มได้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับหน้ากิจกรรมตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็นกิจกรรมที่เคยมีแล้วนะครับผมก็คือการต่อย แข่งกันต่อยเนี่ยคือถ้าเราต่อยชนะเราก็จะได้ของรางวัลเร็วขึ้นแต่ส่วนมากคน ผู้เล่นแบบเราเนี่ยก็ต่อยชนะอยู่แล้วนะครับผมไปเก็บโทเค็นเนาะเนี่ยเธอเก็บโทเค็นมาแล้วก็มาต่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีตอนกิจกรรมมานะครับผมโอเคเนาะต่อยจนนี่นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 8กะโหลกนี้นะครับผม ต่อยให้8กะโหลกนี้ หายไปหมดนะครับเราก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็จะได้รับของรางวัลใหญ่นะครับผมก็คือน่าจะเป็นล่มหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอาจจะได้ชุดตัวนี้ก็ได้ไม่แน่หรอกแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นสายเติมนะ <laughs> โอเคไปกันต่อนะครับ นี่เห็นไหมต่อยปึ้งเห็นไหมเขาต่อยกลับนะครับถ้าเราต่อยไปเขาก็ต่อยกลับนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับผมนะก็คือเนี่ยเห็นไหมกดเข้ามาน่าจะเป็นกิจกรรมที่ วันนี้นะน่าจะเป็นของวันนี้แหละนะครับผมก็คือจะได้รับตั๋วนะครับผมนี่ตั๋วทั้งหมดกี่ใบวะ1 2 3ใบหรอ ใช่ไหม3ใบปะครับผมก็มากดสตาร์ทตรงนี้เนาะนะครับผมนี่นะครับเล่นกิจกรรมนะครับนี่ทำภารกิจนะครับคิวครบ3อะไรประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็รับเนาะรับโทเค็นมาแล้วก็มากดสตาร์ทประมาณนี้เลยแล้วก็กดขึ้นไปเนี่ยเพราะต่อยได้ หมัดจนถึง7ก็จะได้รับของทั้งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคครับกิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> ถือว่าโอเคนะช่วงนี้กิจกรรมสายฟรีก็มาเรื่อยๆเลยนะผมคิดว่าสายฟรีเดี๋ยวนี้เริ่มแจกของที่ดีขึ้นนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะนะครับผม สายฟรีตอนนี้นะครับผมมีกระทะอะไรแจกบ่อยมากนะ ผมคิดว่าเขาเริ่มจะเอาใจสายฟรีแล้วเหมือนกันนะครับผม ก็เอาใจมาพักนึงแล้วนะครับผม สมัยก่อนนี่บอกเลยสายฟรีอยู่ยากไม่มีเลยนะครับผมแทบไม่มีอะไรเลยนะครับแต่สมัยนี้ผมคิดว่า มันเริ่มแบบ มีของอ่ะคือสายฟรีคือไม่ต้องเติมก็มีของได้โหดได้เหมือนกันนะครับ skin ปืนเขาก็มีแจกนะครับผม เล่นโหดได้เหมือนกันนะครับแต่แค่ไม่มี skin ปืนที่แบบว่าเอ้ยมันเท่ๆแบบไปโชว์เขาอ่ะแล้วเท่ๆแบบนั้นอ่ะนะครับผม แต่ถ้าถามว่าสู้สายเติมได้ไหมผมคิดว่าสมัยนี้สายฟรีก็สู้ได้สบายๆนะครับผม แค่เสียเปรียบนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะหรอกนะครับผมอยู่ที่ฝีมือมากกว่านะครับสมัยนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย